อืม
อุ๊ย
อ้วน
มันไม่แบบว่ามาหลักเลย ใช่ อืม แบบนี้ ดวงปุ๊บ
เต็มเลยจ้ะ
สบายสุด
มาแต่งหน้านะ แต่งหน้าหรือวางแต่นี้ก็ อืมรับเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ
เดิน
เงียบ
เข้าห้องน้ำ คือแบบนั้นแต่คิดว่าตัวเองเที่ยงแต่ตัวไม่เที่ยงเข้าห้องน้ำ
เจอใหม่
ๆ <laughs> สบายสบาย โอนมาได้จ้าเปิดถูกเลขโอนมาโอนมา เลขออกห้าหกค่ะ
โอ้น่ารักจังเลย
เจ้าแม่ของแท้เจ้าแม่
อืม
สแกนสแกน แอบดูมองมานู่น
ถูกหวยไหมจ๊ะ เข้าไหมจ๊ะ
ไม่เล่น
คือปลอม
อืม
ปลอมเป็นไงวะ
เอฟซีนางเยอะ
ฮะ
อืม
นี่ยังก็
เอฟซีนางเยอะ น้องหลินน้องหลิน
เจอเจอเราไม่เจอไม่เจอ
ดูต่อ
ฉันเจอดาว TikTok
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจดำต่อ
สวัสดีค่ะ รู้จักไหมดาว TikTok
ยอดวิวหมื่นล้านอ่ะ
จริงเหรอ เยอะจัง
ลุก
ขอถ่ายรูปได้ด้วยไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ต้องสวยก่อนนะ
ยอดวิวหมื่นล้านไหม
มีคนดูอย่างเงี้ยเหรอ
คนติดตามอะไรเงี้ย
คนติดตามเงี้ยเหรอ
โอเคค่ะ
มาลุกมาเป่าผม
เชิญค่ะ
นั่งเราตรงนี้ได้ไหมคะ
ง่วงเหรอ
ได้ยังไง
ได้ตรงเลยค่ะแม่
ตรงใช่ไหมคะ ได้เลยเอ๊ะเป็นไงค่ะ
ไปที่เช็คโทรศัพท์ลงไป ไม่เพื่อเลขา
สั่งใน TikTok ห้าบาท
พี่จะสั่งเองไงสั่งไม่เป็น
กดในตะกร้า
เมฟสีซื้อชุดให้หนังนะคะชุดน่ารักมาก
น่ารักแพงนะสั่งเยอะมาก สมัยก่อน
อืม
สมัยเนี้ย
เห็นไหม
เล็ก
ที่แต่
ที่ไร
เห็นที่ติดเร็ว
แต่ถ้าสามีแพง
ๆอุ้ยขอบคุณค่ะพี่เฟิร์นมาแล้ว
วิบวับวิบวับอะพี่โอ้โหเป็นพัน แต่นี้ไม่เคยตามซื้อนะ
เป็นไงวะนี่
เมื่อก่อนวิบวับอะโคตรหวานอะตอนนี้เหมือนเดิม
ไปไหนจ้าวันนี้ มา มาทำ ทำงานเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปอันนั้นต่อ หาง
ง่วงนอนเหรอคะ
ยะลาบ ไม่มีราคา ไดรอนไดแมน เอาให้มันเป็นพุ่งๆได้ไหมครับแม่แบบม้วนเข้าอ่ะ ไม่ตัวการ์ตูนอย่างสักอย่างเลยอ่ะ อย่าลูบอย่าลูบ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่เดนนี่ขอบคุณนะคะ ยิ้มดู ยิ้มก่อนเร็วๆยิ้มยิ้มเร็วๆ
ง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอนเหรอคะมากินยา อาจารย์บอกว่านอนนอน
อันนี้แม่งหัวจะได้เข้าร้านร้านทำผมครั้งแรกเลยเนี่ยแบบว่าได้สระผมได้หยังซี้นะ นั่งตรงๆ อยู่เฉยๆก่อน
อู้ ง่วง ตั้งนาฬิกาหาสวยแล้ว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไปไปไป ไป ไป
เออเออขึ้นหน้า โอ้โห นั่งตรงๆบ้าง
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมง่วงไม่ไหวแล้วใช่ไหม
อันนั้นไปไปสะสมรักในหนังไม่ใช่เหรอที่ข้ามไปหนังไม่ใช่เหรอ ไปสะสมรักในหนัง
ทำ ทำไม อ๋อสายตาหน่อย ดูอร่อยรายการเลย
โอ้ย นี่ดีๆเงยขึ้นก่อน นั่งดีๆ
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้ว
พี่วีวีสวัสดีค่ะ
ไม่ไหว
เลิศ
เออเริ่มเบื่อ
น่ารัก
สวยจังเลย
ยัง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 
เดี๋ยวนี้มันอยู่ได้แน่ๆนะ มันดึก ง่วงง่วงมาก
ก็ห้าเก้าห้าเก้าโอเคพี่แนนถูกไหมคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าได้ยังต่ออะไรคะ
น่ารักนะคะ ไหนดูสิ
อืมได้
ไหนดูสิ หาหน้ามานี่ดิ สวยไหมนี่ไหนดูสิ เลิศ เออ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 นี่นี่นี่ นี่ นี่ เออเลิศขนาดพี่เจสซี่ป่ะลิ้นเอาถือนี่ไปน้ำลิ้นถือนี่นะมั้งเอาถือ
ว้าว
ลิ้นถือดี
อีโมโจ
ที่ป๋อมไม่เห็นเขียนสิ
ป้า
สวยเวอร์
สูเบิงไม่แห้งบักคัก เขาไปมัดจำตัดหน้าเลยค่ะ
แรงมาก
แรงมากบ้านบักสวย
เอาคือดีๆคือโทษดี
ๆแค่กระเป๋า จะไปไหนสุด
ต้องเรียนถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ลิ้นถ่ายรูปกับแม่ก่อนเร็วๆ ลิ้น ไปถ่ายรูปกับแม่ก่อนแป๊บนึง ไป ไป
เออหน้าเขาไม่ก็หรือไม่บอกถ่ายได้ไหมคะ
ถ่ายกันดาวติ๊กต็อก วันทูที
ผมสะท้อนเงาปะครับ
เมื่อไหร่จะไปทางยุโรปมั่งเนี่ย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ เมื่อไหร่ไปเยอรมันมั่งคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
ของผมไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ
โอ้ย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 
ผู้หญิงเลยมา
เฮ็ดอะไรวะ
ไปยัง
<laughs> ซูมไหนไปเขาเจ้าเบิ่ง
ไล่เบอร์นี่
ฮะ
ไล่บอ
แมน เอามันซูมออกยังไงนี่เห็นว่าเป็น
บอลลงให้ถึง
นี่ อาบน้ำตัดขนยาน้ำยายนี่ปากเสียบะครับตบปากมึง
รบกวนสาย
ได้ได้
เห็นไปอาบน้ำตัดขนออกดิ
ยิ้มน้ำยิ้ม
เห็นขึ้น
<laughs> บอมันคนละล้าน
ค่ะสู้หน่อยสู้
มันคนละล้าน ได้ค่ะแม่ไม่มีได้เลยค่ะ
เอ็ดมือเอาไหมไหม
โอ้ด่าไปแล้วขอโทษด้วยจ้า
เอาเยี่ยมมือบังหน้าเอ
เบิ่งทรงผมตาปะครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็พาไปไหนคะ
หนุ่มเกาหลี นี่
มาเถอะ
ครบเครื่อง
แล้วจะมาจะไปเซ็นทรัลลาด
เอาขึ้นรถ
ขึ้นรถนะ คันนี้หรือเปล่า
น่ารักอ่ะ
เรียนนายหมุนตัวสิ
แม่กับพูด
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เขาในเฟซโอ้โหเขาน่ารักมากเขาไม่งอแงใช่ไหมคะ
อันนี้คือกำลัง
เปิดประตูให้ฉันหน่อยสิ เปิดประตูให้ตัวแม่หน่อยตัวแม่จะขึ้นรถอย่าเพิ่งยังไม่ได้ขึ้นเลย
อยู่ก่อน
ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปติดตามเพจต่อ
เพจจริง ผู้ติดตามแสน แสนเจ็ด
ใช่ใช่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
น้องเขาก็น่ารักนะ
ปากมันไว <laughs> ขอโทษหลายๆจ้าปากหนูมันไว ไม่ได้เปลี่ยนค่ะขับรถตู้คันเดิม
นี่แม่ที่ถือเลขปะจ้า
นี่แม่ เอฟ ซี ถูกเลขไหมคะ พี่แน่นก็เกือบทุ่มแล้ว
เออมันเอาอันหาเก่าอันก็กลับหัวไป
ฝากใจอะไรไปก่อน
แปดสองที่ไหนก็บ่ไก่เคียง
นี่ผู้ใดถือเลขบ่จ้า ถือแล้วโอนมาเด้อ
กินข้าวอร่อยๆนะลินเนาะหิวไหม
ปอมทำไฮไลท์มาเหรอน้องปอมทำนานแล้วค่ะดูสวยไหม
ดูกลับไปหน่อย กลับมาเร็วๆเร็ว
ชอบรถตู้เลยครอบครัวใหญ่ใช่แมน
ไปไหน
ถูกกินจ้าไม่ได้ซื้อ โอ้ย
นี่ก่อนเนาะ
เจ้าแม่อุตส่าห์บอกให้ไม่แบบลินอุตส่าห์บอกให้มันแบบมันแบบมีเลสไนแหมเข้าใจบ่
จะเอาอะไร
แบบมีกลยุทธ์แหม ซุ่มเจ้าก็ว่าพริกว่าแพงอีหยังกันเลยก็เลยบ่ถือ
หมดแล้วเหรอ
เอาไปซักสิ
คือบ่พริกบ่แพงกันอย่างแน่
โอ้ย
แค่บอกตรงๆไปมันเขาก็ซื้อ
ฮะ
ซักผ้าปะ
หลายตัว น้องปอมบ่ได้ซื้อ
ห้าสิบนาทีเหรอซัก ปั่นทั้งอก
หน้าตุ้ยมาก
หน้ามันอย่างหน้าดี
ลินให้เลขถูกค่ะ เออ แม่ดาด้าถูกไหม
เอ ไอ แอล นิวตัวเล็บ
ทุกคนจะไปก่อนนะนะคะ เดี๋ยวจะขับนั่งรถแล้วเดี๋ยวมันจะ บ๊ายบาย
แต่พวกมาดาม